ทำงานถามหาแต่วันหยุด พอถึงวันหยุดแล้วก็อยากไปเที่ยวสมตามใจอยากกันละ ก็อยากออกไปเที่ยวโดนละล่ะ หลังจากที่ได้อยู่ห้องว่ามาหลายเดือนแล้วเนาะ ก็อยากออกไปเที่ยวผ่อนคลายสมองบ้าง ทำงานเข้ามานี่มันอัดอัดอัดเข้ามาในสมองนี่มันเฮ็ดให้เมื่อยเมื่อยแน่น่ะนะ ก็อยากออกไปผ่อนคลาย หาออกเที่ยวหาวิวสวยๆให้มันสบายหูสบายตาสบายใจนี่ล่ะ มีนางก็บอกว่าเดี๋ยวสิพาไป ผมก็ออกโตเลยทุกคนมื้อนี้ พานางมาเที่ยวนำมาล่ะ ก็บ่ได้ออกเที่ยวกันโดนแล้ว ก็ทำงานเมื่อยหนักกันทั้งคู่นั่นล่ะ มาถึงแล้วทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่คาเฟ่ลับ ลับอีหลีทุกคนเบิ่งที่จอดรถมีแต่ป่า คาเฟ่หม้องนี้เป็นคาเฟ่ลับในป่าพี่เนาะ ขนาดอยู่ในป่าเด้รถยังบ่มีหม้องจอดเด้ ผมได้ไปจอดอีกหม้องหนึ่งนั่นน่ะ เขาเตรียมหม้องจอดไว้ให้สองสถานที่ ผมได้ไปจอดสถานที่สอง ผมก็มาถึงช่วงประมาณบ่ายสองแล้วล่ะครับ กะว่ามานั่งกินข้าวชิลๆ มันก็มีน้ำตกนำนั่นนะครับ แพะนี่เพิ่นก็ปล่อยให้เล่นให้จับได้เด้ ไผอยากเล่นอยากจับเพิ่นก็ให้จับนะ มันบ่ดื้อ วางแผนว่าสิมากินข้าวบ่ายอยู่นี่แหละล่ะ บ่แม่นข้าวเที่ยงดอก <laughs> นี่ก็ประมาณบ่ายสามมาล่ะ พานางมานั่งชิลๆน้ำตกนี่ล่ะ ถ่ายรูปเล่นกันหลายแฮง ออกมาถ่ายรูปชิลๆเนาะ ได้รูปงามๆสวยๆไปโพสต์ลงนี่มันก็เออถือว่ามีความสุขเด้ ยืนแนมน้ำตกไหลซื่อๆนี่ล่ะก็ผ่อนคลายเด้ มันผ่อนคลายอีหลีเด้ จริงๆอ่ะเวลาเฮาทำงานเมื่อยออกมาเที่ยวน่ะมันสามารถผ่อนคลายได้อีหลี สั่งกับข้าวแล้วประมาณชั่วโมงกว่าก็มาถึงแล้วแหละทุกคน อาจผมได้คิวเร็วๆเด้ก็ยังแบบว่าโดนเติบอ่ะจังสิได้ก็คนมันหลายเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันเนาะ คนมาน่าจะห้าสิบหกสิบเลยล่ะ ตั้งแต่ผมนั่งอยู่ข้างบนเด้ อยู่ข้างล่างอีกก็หลายคนแฮง โต๊ะนี่เต็มเกือบทุกโต๊ะเลยล่ะ แทบจะบ่มีหม้องว่าง ผมนี่ย่างเลาะถ่ายรูปเล่นอยู่ประมาณโดนเติบอ่ะ จังสิมีหม้องว่างให้ผมนั่ง กินซ้ำนี่ล่ะ ชาเขียวสองแก้ว ผมนี่หิวข้าวผมบ่รีรอเลยแล้ว นางก็ถ่ายรูปไปผมกินก่อนเลยล่ะ คนมันหิวเนาะ เฮ็ดจั่งใดซั้น ผัดกะเพราไข่ดาว ไปไสก็บ่รอดผัดกะเพราอีหลี ส่วนนางได้กินนักเก็ตไก่ไป นางว่าบ่ค่อยหิวข้าวปานใด ว่าสิสั่งส้มตำมาอีกอยู่ดอก แต่มันก็โดนโพด <laughs> ว่าสิว่าไปเที่ยวคาเฟ่หากินแนวใหม่ๆแหน่ ว่าสิพากินแนวเก่าๆนี่ล่ะ ก็ออกมาผ่อนคลายมื้อนี้ก็ถือว่าโอ้ม่วนแฮงเด้ ผมถ่ายรูปกับนางอยู่ข้างใต้ประมาณโดนเติบล่ะครับ ผมก็พานางไปอีกหม้องอะล่ะ ไปต่อนี่ก็วางแผนไว้แต่มาแล้วเด้ ก่อนสิมาถึงคาเฟ่ลับหม้องนี้ก็ผ่านมา สามสี่ คาเฟ่ก็ว่าสิแวะเข้าไปถ่ายรูปมาละ แต่ว่าคนหลายแฮงแนมเข้าไปนี่หม้องจอดแทบจะบ่มี นางก็บอกว่าอยากมาอ่างเก็บน้ำบางพระ ผมก็เลยว่าเอ้าได้มาเที่ยวแล้วก็ไปตัว ก็ได้จับ จี พี เอส จากคาเฟ่ลับนั่นล่ะครับมาก็บ่ไกลดอกประมาณยี่สิบกว่านาที มาถึงพาผมมาย่างขึ้นบันไดบาดนี้ โอ้โห คนแฮงมีเมื่อยอยู่ย่างถ่ายรูปเบิดมือแล้วก็พาผมย่างขึ้นบันไดไปถ่ายรูปเทิงอ่างเก็บน้ำมานี่ โอ้โห ตื่นเช้ามาปวดขาบักคักเลยครับ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เมียอยากขึ้นไปถ่ายรูปก็ไปตัว เดินเดินรีบเดิน ออกมาเที่ยวกับนางครั้งนี้ก็โอ้ม่วนเด้ครับทุกคนก็ไปหลายที่ไปหลายหม้องแฮง ฤดู